ตอนนี้นะครับเราอยู่ในช่วง คนท้าเด็ก ล่าท้าเด็กนะครับ เห็นไหมครับ เด็กคนนี้ดูพี่เขาสิ ยา ตื่น ตกใจ ตกใจ ตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในการถ่ายทำ เด็กคนนี้นะครับ